ครับสวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกคือเก่ากับสำเพ็งพาเพลินพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมสวนถั่วพี่น้องมาอัปเดต ล่าสุดให้พี่น้องชมให้พี่น้องเบิ่ง ว่าการเฮ็ดค้างจั่งซี้ก็ใช้ได้ พี่น้อง ชมไปพี่น้อง สำหรับถั่วเรานี่ก็เก็บได้5 มีดแล้ว5 มีดแล้วพี่น้อง นี่ถั่ว กระดกครับพี่น้องถือว่า ดกใช้ได้ คลิปที่แล้ว FC ทางบ้านเพิ่นนั่น คอมเมนต์มาถามสำเพ็งพาเพลินว่าเฮ็ดค้างแบบนี้ ลองถ่ายทำให้เบิ่งตอน บักถั่วออกหน่วยเต็มๆว่าค้างมันสิสามารถรับได้บ่ สำเพ็งพาเพลินอัปเดตมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง นี่พี่น้อง รับได้เด้พี่น้อง นี่คือการตัดแต่งแขนง ข้างใต้ออก ก็บ่หนาจนเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ คือถ้าเรามีการตัดแต่งแขนงพี่น้อง บ่ว่าพืชใดถ้ามีการตัดแต่งแขนง ดอกผลก็จะออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้องเราดูแลรักษามันดีๆ ดูแลเอาใจใส่มัน บ่แม่นนั่น ผู้ลางคนเขาเจ้าปลูกแล้วปลูกให้เทวดา ดูแลรักษาให้มันก็บ่ได้ผลผลิตเดะพี่น้อง ผลผลิตเราก็ออกมาได้บ่เต็มที่ ก็คือกัน ถ้าเราดูแลเอาใจใส่เขาดูแลรักษาเขา เขาก็สิให้ผลตอบแทนเรา ได้เต็มที่ เราก็สิมี กำลังใจเฮ็ดพี่น้องถ้าเราดูแลให้มันงาม เราก็มีกำลังใจ ในการดูแลในการเฮ็ด เพราะว่าคิดไปข้างหน้านี่ ก็คือเงินทั้งนั้นล่ะพี่น้อง มันเป็นรายได้ของเรา เบิ่งพี้บักถั่ว ถือว่าดกพี่น้องดกคักอยู่ นี่ก็เป็นหลุมสองพี่น้อง หลุมสองแล้ว ปลูกงวดแรกนี่งวดที่สอง บ่ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังพี่น้องถ้าเราตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำ ก็คือ เราก็สิได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะพี่น้อง ผลที่ตามมามันก็คุ้มค่า กับการเฮ็ด ดีกว่าเราไปหาเฮ็ดงานเป็นลูกจ้างเขาพี่น้องเป็นขี้ข้าเขา เราเฮ็ดของของเรา เมื่อยเราก็เซา บ่เมื่อยเราก็มาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่เฮ็ดกันสองคนพี่น้องเฮ็ดกันสองคน สองคนกับ สาวบุญเพ็ง บ่ได้จ้างอิหยังพี่น้องบ่ได้จ้างรายวันบ่ได้จ้างผู้ใดมาซอย เจ้าของเฮ็ด ก็สู้กันไปสู้กันไปพี่น้อง ก็พอได้ใช้ได้สอย พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน ครับพี่น้องสำหรับระยะห่างระหว่างตีนร่องนะพี่น้อง ใช้เมตร20เด้อ ถ้ารถไถยกร่องก็คือ บอกเขาถ้าจ้างเขามายกร่องให้ก็คือบอกเขา ระยะตีนร่องนี่เมตร20ก็สิพอดีพอดีสำหรับบางเทื่อเราเข้าฉีดฮอร์โมนฉีดยา เราเข้าเก็บก็ง่าย ดูแลก็ง่ายพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูหน้าหนาวพี่น้อง ถั่วก็บ่ค่อยออกปานใดดอก ถั่วออกยาก ใช้ระยะเวลา ในการ ดูแลนี่โดนเติบอยู่ สั่วสิได้เก็บผลผลิตพี่น้อง พี่น้องอยากให้ถั่วงามพี่น้องต้องลงสวนทุกมื้อพี่น้อง บ่ว่าเราสิปลูกอิหยังก็ตามช่างถ้าเราคอยดูแลเขา ลงสวนทุกมื้อคอยสังเกตการณ์ ว่าเป็นสิ่งที่เราปลูกนี่มันเป็นอิหยัง เป็นโรคเป็น ภัยอิหยังเราก็สิได้หาวิธี ดูแลหาวิธีป้องกันพี่น้อง ก็ถือว่าดกอยู่ถั่วก็ได้ ตัดแต่งแขนงเพื่อว่าบ่ให้ ใบหนาจนเกินไป ถ้าใบหนาเกินไป ก็โรคเข้ามาซุกอยู่ในใบ บ่ว่าสิเป็นหนอน บ่ว่าสิเป็นเพลี้ยพี่น้อง เชื้อรานี่ตัวสำคัญเลยพี่น้อง เชื้อรานี่เอาใจยากเอาใจยากที่สุด โรคที่มากับหน้าหนาวพี่น้องโรคที่มากับหน้าหนาวก็คือโรคเชื้อรานั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็นโรคใบจุด โรค ไวรัส หรือโรคราสนิม ราตากบ ราน้ำค้างแม่นหมดพี่น้องประเภทเชื้อรา พี่น้อง ดกเติบอยู่พี่น้อง พู้นสำหรับแปลงใต้พี่น้องแปลงใต้ สำเพ็งพาเพลินก็ ลงถั่วคือเก่า ลงถั่ว เดี๋ยวสิอัปเดตถ่ายทำให้พี่น้องชมให้พี่น้องเบิ่ง นี่กะหล่ำสาวบุญเพ็งปลูกไว้ สาวบุญเพ็งปลูกไว้ก็กำลังงาม ครับสำหรับคลิปนี้ สำเพ็งพาเพลินก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากนะพี่น้องฝากให้พี่น้อง กดแชร์กดติดตาม ให้กับสำเพ็งพาเพลิน พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไป ให้พี่น้องรับชมรับเบิ่ง เอาพี่น้องไหนๆกันไหนๆแล้วพี่น้องสิเก็บบักถั่วให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเอายาว ครับบักถั่วเฮาก็ดกดกพี่น้องพุ่น พุ่นพี่น้อง เก็บผู้เดียวบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องสาวบุญเพ็งก็ไปเลาะแล้วเลาะ อ้อมบ้าน เจ้าของก็เก็บท่า มาพี่น้องมาเก็บบักถั่วนำสำเพ็งพาเพลิน อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้อง มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าว่าสำเพ็งพาเพลินสิไปถ่ายทำอิหยังให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้รับชม กราบขอบคุณและสวัสดีครับ